สวัสดีครับ Kingthong Motorcycle คลิปนี้ก็มาเจอกับ Phantom 200 cc เหมือนเดิมครับผม ครับแต่ว่า คลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปย้อนหลังครับผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่า คือ มีเรื่องแนะนำนะครับผมมีเรียกว่าเป็นวิทยาทานครับผม หลังจากที่เราประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนี่ครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้ของรถสี่จังหวะก็คือพวก วาล์วมันจะมีวาล์วมีกระเดื่องวาล์วมีโซ่ราวลิ้นอะไรต่างๆครับ สิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ น้ำมันเลี้ยง ทุกอย่างของช่วงบนนะครับผม ก็คือเลี้ยงด้านบนตรงนี้นะครับผม ครับ ด้านข้างนี่ครับด้านข้างฝั่งนี้ครับฝั่งคลัตช์ก็จะมีปั๊มน้ำมันปั๊มเรียกว่าปั๊ม น้ำมันเครื่องนะครับผมน้ำมันเครื่องจะไหลเวียนแล้วก็จะผ่านปั๊มวิ่งขึ้นมาทางนี้นะครับผม ทางนี้ครับวิ่งขึ้นมาด้านบนครับตรงเสื้อสูบ วิ่งขึ้นมาผ่านมายัง ตรงนี้นะครับผม ก็คือ ที่น็อตตรงนี้ครับจะเป็นรูอยู่ครับผมตรงระหว่างเสื้อนะครับจะเป็นรูแล้วก็จากรูตรงนั้นนะครับ ก็จะมีฉีดมายัง ด้านในจะเป็นกระเดื่องลิ้นนะครับผมกระเดื่องแล้วก็ มาเลี้ยง กระเดื่องไอเสียมาเลี้ยงกระเดื่องไอดีครับผม ครับอันนี้คือขาดไม่ได้เลยครับผมเวลาประกอบต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่า ปั๊มน้ำมัน เครื่องเนี่ยทำงานหรือเปล่าถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานนะครับผม ทุกส่วนของเครื่องยนต์ที่มันหมุนนะครับมันก็จะเสียดสีกันครับเกิดความร้อนแล้วก็ทำให้สึกหรอนะครับผม ครับอย่าง Phantom เนี่ยผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ก่อนที่จะปิดฝาวาล์วนะครับผม เราต้องมาเช็คว่าน้ำมันวิ่งขึ้นมาที่เลี้ยงกระเดื่องวาล์วหรือเปล่าครับนี่ผมเปิดฝาวาล์วไว้นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นวาล์วไอดีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวาล์วไอเสียครับผมแต่ว่า ผมปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับไอเสีย ลองมาเปิดลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับถ้าน้ำมันวิ่งขึ้นมาเลี้ยง วาล์วไอเสียแล้วก็ไอดีครับก็โอเคครับผมทำงานเครื่องเราทำงานยากทำงานได้ครับผมไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่เลี้ยงตรงนี้นะครับมีปัญหาแน่นอนครับผมหลังจากประกอบแล้วนะครับ เสียงดังบ้างลูกปืนน้ำมันไม่ชุ่มก็มีเสียงดังกระเดื่องมีเสียงดังโซ่ราวลิ้นก็คือดังทั้งหมดเลยครับผมด้านบน สาเหตุที่ดังของ Phantom 200นะครับ ลองมาเช็คด้านบนก่อนครับก็คือชุดกระเดื่องวาล์วชุดวาล์วครับ ถ้าไม่เช็คตรงนี้ครับมีปัญหาแน่นอนครับผมไปหมดเลยครับทั้งลูกสูบ ข้อเหวี่ยงทั้งกระเดื่องวาล์วทั้งวาล์วไอเดียเสียคดงอหมดเลยครับผมและมีเสียงดังโซ่ราวลิ้นก็คือไปหมดเลยครับผม ครับลองมาดูกันนะครับว่าสตาร์ทเครื่องแล้วน้ำมันวิ่งขึ้นหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้ต่อถังน้ำมันไว้ครับผม ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลองยกโช้คดูครับ น้ำมันน่าจะมีน้อยนะครับในคาบู เครื่องก็เลยไม่ติด ครับผมเดี๋ยวนะครับ ผมตั้งสโลว์ให้แก่หน่อย น่าจะน้ำมันมีน้อยครับในคาบู เครื่องไม่ติด ครับเดี๋ยวผมขอต่อถังน้ำมันสักแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ครับผมเมื่อกี้ผมใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เพื่อให้น้ำมันได้มีในคาบูแล้วจะสตาร์ทติดได้นะครับผมลองมาดูกันนะครับว่าน้ำมันจะขึ้นจาก ตรงนี้หรือเปล่าครับ สังเกตนะครับว่าน้ำมันกระเด็นขึ้นครับผม อันนี้ถือว่าโอเคนะครับผม ถ้าน้ำมันไม่เลี้ยงส่วนนี้นะครับ มีปัญหาแน่ครับผมรถท่านครับขอดับเครื่องก่อนนะครับ กระเดื่องแรงมาก ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับผม